ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องจูเลียอีกแล้วที่เพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นั่นเองค่ะพี่ๆค่ะ และวันนี้นะคุณพี่น้องจูเลียก็มีรถมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคันนี้เลยค่ะคุณพี่ Toyota Corolla Cross นะคะคุณพี่ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดด้วยนะคะอ่ะต้องบอกก่อนเลยวันนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้า เนาะเสรีไทย เก้าสิบห้า พี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆขับรถผ่านนะคะ โรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรัตน์ตรงนี้คุณพี่เต็นท์ของเราจะตั้งอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะคุณพี่ค่ะคันนี้คือเจ้า Toyota Corolla Cross นะคะคุณพี่ หนึ่งจุดแปด Hybrid เป็นตัว premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์นะคะ เพียงแค่แสนเดียวนะคะ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลย คุณพี่ค่ะคันนี้ได้เป็นสีเทาดำแบบนี้เลยค่ะ คุณพี่ค่ะแล้วบอกเลยราคาดีงามมากๆเลยนะคะพรีเมียมด้วยนะคะคันนี้เป็นตัวพรีเมียมนะคะคุณพี่เหลี่ยมสันตัวรถนะคะคมกริบเลยไม่มีรอยบุกรอยลักยิ้มเลยนะคะ คุณพี่ขาบอกเลยนะ ใครที่อยากได้ใครที่สนใจ คุณพี่รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ สีตัวนี้นะได้เป็นสีเทาดำแบบนี้เลยคุณพี่ค่ะแล้วดูสีไม่มีการถลอกใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าคุณพี่ได้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ Piano Black นี่โลโก้ไฮบริดของเขาให้มาแบบนี้นะคะ คุณพี่สังเกตได้เลยถ้าเป็นตัวไฮบริดเขาจะมีตัวฟ้าๆอยู่ด้านในแบบนี้นั่นเอง ไฟตัดหมอกคันนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณพี่ขาไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ได้เป็นกล้องนะคะ กล้องโปรเอ้ยขออภัยค่ะ ได้เป็นไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะคุณพี่ขาแล้วมี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะคะ คุณพี่แถบสีฟ้าบอกถึงความเป็นไฮบริดของเขาสวยงามมากๆเลยค่ะคุณพี่ขาคันนี้ได้เป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสี่ นะคุณพี่ได้เป็นล้อแม็กนะขอบ สิบแปด นิ้วด้วยนะคะ อืม อ่ะถัดมานะคุณพี่กระจกได้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณพี่ค่ะเปิดมาด้านในนิดนึงนะคุณพี่บอกเลยนี่ให้ดูภายในก่อนเลยนะคะ คุณพี่คะภายในน้องนี่สวยหรูหรามากๆเลยนะคะ สมกับชื่อที่เป็นพรีเมียมจริงๆเลยคุณพี่อ่ะเรามาไล่กันเลยคันนี้คุณพี่ได้เป็นนี่เบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ซึ่งสะดวกสบายมากๆเลยนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคุณพี่ขาแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสีแดงสีแดงเลือดหมูแบบนี้เลยนะคะอ่ะในส่วนของด้านนี้ หัวน็อตนะคะไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะคุณพี่ขาไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วให้ดูกระจกนะคะ กระจกได้เป็นแบบไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยคุณพี่เดี๋ยววันนี้น้องจะสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะคะ อ่าสตาร์ทเครื่องให้ดูกันแบบนี้เลยค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้นะคะเป็นแบบ power นะสตาร์ทแบบ เขาเรียกว่าอ่าสตาร์ทแบบสตาร์ทด้วยมือนะคะคุณพี่ค่ะคันนี้คุณพี่แอร์นะคะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะคุณพี่ค่ะแอร์ออโต้สามารถปรับอุณหภูมิตามที่ต้องการได้เลยนะคะแล้วที่สำคัญคุณพี่ค่ะคันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้เลยนะคะคุณพี่ค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะสามารถรับสายวางสายได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่สำคัญนี่สั่งการด้วยเสียงได้อีกด้วยนะคะ อ่ะสวัสดี ฮัลโหล อ่ะเราปล่อยเขาไปเนาะสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะคะคุณพี่ขานะคะแล้วก็คันนี้เลขไมล์เพียงแค่หนึ่งแสนเก้าสิบสามกว่าโลเท่านั้นเลยคุณพี่ขาได้เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะด้านข้างได้เป็นหน้าจอเข็มแอนดรอกนั่นเองค่ะคุณพี่อ่าคันนี้ได้เป็นแอร์แยกซ้ายขวานะคุณพี่ไม่แย่งลมกันเลยนะคะคุณพี่ขาไฟนะคะก็ปกติดีทุกอย่างเลยคุณพี่ขาบอกเลยคันนี้ดีไซน์เขาสวยจริงๆนะคะนี่ไฟด้านด้านบนของตัวกระจกนะคะคุณพี่เวลาเราจะส่องกลางคืนเขาก็มีไฟมาให้แบบนี้เลยนะคะสาวๆทาลิปนะนี่ เห็นไหมทาลิปอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่ต้องกลัวว่าสีจะเพี้ยนอีกต่อไปเขามีเป็นคู่หน้ามาให้แบบนี้เลยนะคะมีเป็นคู่หน้ามาให้แบบนี้เลยค่ะคุณพี่ค่ะแล้วบอกบอกเลยว่าดีไซน์ตัวน้องนะคะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะคือสวยทุกอย่างเลยนะคะเป็นสีแดงด้วยนะคุณพี่นะทำให้เราอยู่ในรถเรารู้สึกว่าดูหรูดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะคุณพี่คอนโซลกลางเขาก็มีแยกมาให้แบบชัดเจนเลยนะคะเบาะนะเปื้อนนิดหน่อยคุณพี่ไม่ต้องกังวลไปนะมันเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะอืม ในส่วนของคอนโซลกลางเขาก็สวยแบบนี้เลยคุณพี่มีที่วางแก้วมาให้สองจุดนะคะเกียร์ออโต้นะคะคุณพี่ขาแล้วก็สามารถวางของได้อีกด้วยนะคะเดี๋ยวน้องพามาดูอ่ะด้านในนะคะมาตรงนี้เลยนะคะมีที่วางของมาให้แบบนี้เลยค่ะคุณพี่ขาสามารถวางของได้เลยแล้วก็มีที่เสียบสายชาร์จมาให้คุณพี่หาหัวจุกมาเสียบได้เลยนะคะอ่า เอ่ย <laughs> แล้วไปกันต่อเพดานด้านบนคุณพี่เพดานด้านบนไม่มีรอยเจิมเลยนะคะคุณพี่ขาดูได้เลยแล้วดูภายในพื้นที่ภายในเขากว้างเนาะพื้นที่ภายในเขากว้างแล้วก็เพดานด้านบนไม่มีรอยจงรอยเจิมเลยค่ะคุณพี่คันนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้แล้วนะคะคุณพี่ขารองรับมาเรียบร้อยแล้วค่ะคุณพี่ขา อ่ะเดี๋ยวน้องพาไปดูกันต่อในส่วนของด้านหลังนะคะคุณพี่พื้นที่ด้านหลังของน้อง อ่าไปกันเลย real time เลยนะคะคุณพี่ อ่ะเปิดมาคุณพี่ขาบอกเลยภายในคันนี้กว้างขวางจริงๆค่ะคุณพี่ใครที่อยากได้รถนะคะในราคาไม่ถึงแปดแสนคุณพี่คันนี้ตอบโจทย์ไม่ถึงแปดหมื่นไม่ไม่ถึงแปดแปดแสนเอ้ยไม่ถึงเจ็ดแสนห้าด้วยซ้ำอะไรเนี่ย <laughs> นี่ค่ะคุณพี่ขาบอกเลยดูภายในเลยคุณพี่ภายในน้องดีไซน์สวยเก๋จริงๆค่ะคุณพี่คันนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเรามีแอร์หลังมาให้แบบนี้สองตัวนะคะคุณพี่แล้วก็ภายในนะคะภายในตัวรถมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้วางของแบบนี้อีกหนึ่งด้านนะคะคุณพี่ขาแล้วที่สำคัญเขามีที่วางแขนมาให้ด้วย ที่วางแขนที่วางแก้วนะคะเขาก็มีมาให้แบบนี้เลยนะคะคุณพี่นี่เลยนะคะด้านนี้ก็มีที่วางแก้วมาให้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะในส่วนของห้องบรรจุสัมภาระแต่อยากให้ดูภายในก่อน อ่าให้ดูภายในนะคะคุณพี่ค่ะเผื่อจะเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมากขึ้นพอดูภายในแล้วนะคะอ่าภายในเป็นยังไงบ้างภายในสวยใช่ไหมล่ะนี่นั่งสบายสุดๆนะคะในส่วนของหัวน็อตเสาบีคุณพี่เดี๋ยวซูมกันให้ดูนิดนึงนะคะหัวน็อตเสาบีก็ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะคุณพี่ขาเห็นไหมไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะรถทุกคันของเพชรยนต์นะคะเราการันตีได้เลยว่าไม่มีการกลับสีกรองไม้พลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะ โอเค เปิดมาคุณพี่ค่ะคันนี้นะจะได้เป็นเอ่อ เอ่อได้เป็นประตูไฟฟ้านะคะคุณพี่ได้เป็นประตูไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ค่ะกดแค่ตึกเดียวนะคุณพี่แล้วเขามีที่บังแดดมาให้แบบนี้เลยนะคะที่บังแดดก็มีมาให้แบบนี้เลยคุณพี่สามารถแบบบังแขวนเขาเรียกว่าอะไรนะนี่บังของอะไรเงี้ยเออซื้อของมาแล้วบังแบบนี้เขามีพรมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแผ่นรองมีมาให้เรียบร้อยแล้วคุณพี่ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะอุปกรณ์ฉุกเฉินนะ นี่เขาก็มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ อ่ะคุณพี่คะแล้วตัวเนี้ยคือจริงๆอะถ้าไม่อยากใช้นะคะคุณพี่ก็แค่ถอดออกได้เลยนะคุณพี่ตรงนี้คุณพี่ถอดออกได้เลยนะคะแบบนี้เลยถอดออกแล้วก็สามารถพับเบาะลงนะคะเพื่อที่จะวางของเยอะๆได้เลยคุณพี่ในส่วนของเบาะตรงนี้นะสามารถพับลงได้แบบนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนี่เห็นไหมคุณพี่ขาเบาะสามารถพับแบบนี้ได้เลยนะคะคุณพี่ใครที่ของสัมภาระเยอะๆนะคะกลับต่างจังหวัดที่คุณพี่คันนี้น้องว่าตอบโจทย์นะคุณพี่ลองเปิดใจใช้ดูนะคะคุณพี่ขา อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อในส่วนของห้องบรรจุสัมภาระเอ้ยขออภัยค่ะพาไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกันต่อดีกว่าเนาะคุณพี่ปิดตรงนี้นะคะกด แบบนี้เลย นี่เห็นไหม สะดวกสบายมากๆเลยค่ะคุณพี่คันนี้นะกล้องมองหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วทะเบียนนะคะสามเจ็ดสี่เจ็ดคุณพี่กรุงเทพมหานครคุณพี่แคปมาหาน้องจูเลียได้เลยนะคะคุณพี่ค่ะสวยๆแบบนี้นะไม่ได้อยู่กันนานๆนะคุณพี่นะเดี๋ยวน้องจะพาไปเปิดดูห้องเครื่องกันนะคะคุณพี่เราพาให้ดูแบบเรียลไทม์เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่อง ต้องมาเปิดก่อน อ่า คุณพี่ไป ไปดูห้องเครื่องกันนะคะ นี่เลย ห้องเครื่องของน้องสรุปอ่ะ และนี่นะคะเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องเครื่องของเจ้า Toyota อ่า Corolla Cross นะคะ คุณพี่เป็นตัว Hybrid Premium นะคะ คุณพี่ดูการทำงานของห้องเครื่องตอนนี้นะคะ คุณพี่ปกติดีทุกอย่างเลยนะคะ คุณพี่คะดูในส่วนของหัวน็อตนะ หัวน็อตเขาไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ คุณพี่คะสติกเกอร์รอยเหรียญบาทนะคะนี่รูระบายอากาศสติกเกอร์เดิมโรงงานรอยฟิลเลอร์ก็กดแล้วบุบแบบนี้นะคะ เป็นฟิลเลอร์เดิมๆเลยค่ะ คุณพี่คะแผ่นกันความร้อนมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าคันนี้ที่สำคัญหัวน็อตด้านนี้นะคุณพี่ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นเหมือนกันนะคะคุณพี่และเจ้าห้องเครื่องของเขาตอนนี้ที่น้องจูเลียกำลังสตาร์ทอยู่นะแล้วสตาร์ทสตาร์ทไปสักพักแล้วนะคะคุณพี่คะบอกเลยนะว่าการทำงานปกติดีทุกอย่างนะคะ ไม่มีของเหลวไหลออกมาเลยค่ะคุณพี่คะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูภาพรวมนะคะอ่าและนี่นะคะคือเจ้า Toyota Corolla Cross นะคะคุณพี่เป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะคุณพี่ขาใครที่สนใจคันนี้อย่าลืมแคปนะคะ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด มาได้เลยนะคะ ทักมาหาน้องจูเลียได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะ น้องจูเลียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะพี่ขาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องจูเลียด้วยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ